สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Commuter ที่แต่งตามใจแอดมินกันบ้างนะครับ เริ่มที่ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 2,295,000 บาท ออปชันที่ให้มาจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากภายนอกติดตั้งชุดแต่ง Lexus LM รอบคัน ล้อแม็กขอบ 18 ก้าน Y 6 ก้าน ใส่มาพร้อมกับยางมิชลิน 4 เส้น แน่นอนครับสายเที่ยวอย่างแอดมินขาดไม่ได้เลยก็คือเบาะพับแถวสุดท้าย ที่ใส่ได้แม้กระทั่งกรงน้องหมาขนาดใหญ่ ภายในคู่หน้าเลือกเป็นเบาะไฟฟ้ารองน่อง หุ้มด้วยหนังไมโครไฟเบอร์นัปป้ารอบคัน ใส่มาครบ 11 ที่นั่ง จดทะเบียนได้ต่อทะเบียนได้ไม่มีปัญหา ตัวหนังเจาะรูเพื่อเพิ่มการระบายอากาศ และยังเพิ่มความนั่งนุ่มสบายอีกด้วย คันนี้ประตูไฟฟ้าเราก็ให้มาด้วย แถมตัวนี้ให้มาเป็นแบบไม่มีสายพานแล้ว เครื่องเสียงคันนี้ให้มาเป็นสมาร์ททีวี 32 นิ้ว จอ Android RAM 8 ตัวท็อป พร้อมกล้องมองหลัง เบาะคนขับมาในแบบหัวหมอนมิกกี้เมาส์พร้อมเท้าแขน ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะซื้อรถตู้ป้ายแดงพร้อมแต่งสักคัน แนะนำให้ลูกค้าไปลองนั่งลองจับตัวจริงดูก่อนนะครับ ลองดูหลาย ๆ ร้านเลยนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องสำหรับรถคันนี้ตัวจริงอยู่ที่พิพัฒนพงศ์การช่างตกแต่งรถตู้ ถ้าว่างก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ